วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี สถาบันการศึกษาที่มุ่งเน้นการสร้างคนคุณภาพ สู่โลกแห่งอาชีพอย่างมืออาชีพ อัตลักษณ์วิทยาลัย วิทยาลัยวิชาชีพชั้นนำ ดำรงคุณธรรม สร้างสรรค์นวัตกรรม ก้าวทันเทคโนโลยี ทีมผู้บริหารของเรานำโดย ดร.ทรงวุฒิ เรือนไทย ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี พร้อมด้วยทีมรองผู้อำนวยการที่มีความสามารถอีก 4 ท่าน ได้แก่ นายสุภชัย นนทีระวิชยา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายสุรเชษฐ์แก้วปาน รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา ดร.กนกวรรณ ส่งสมบูรณ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และดร.เจนศักดิ์แสงคำเฉลียง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ทีมผู้บริหารที่พร้อมจะขับเคลื่อนวิทยาลัยไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง เรามีหลักสูตรการเรียนการสอนในระดับ ปวช ปวส และปริญญาตรี ครอบคลุมเนื้อหาหลากหลายประเภทวิชาได้แก่ ประเภทวิชาคหกรรม ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ประเภทวิชาศิลปกรรม และประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขาวิชาการบัญชี เปิดสอนในระดับ ปวช ปวส และระดับปริญญาตรี เบื้องหลังทุกความสำเร็จทางธุรกิจ คือความแม่นยำทางการบัญชี เริ่มต้นจากการสร้างความเข้าใจในหลักการพื้นฐานทางการบัญชี เพื่อเป็นรากฐานสำคัญในการต่อยอดความรู้ในระดับสูงขึ้น ลงมือปฏิบัติจริงด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย ก้าวสู่โลกแห่งการบัญชีอย่างมืออาชีพ สาขาวิชาการตลาด เปิดสอนในระดับ ปวช และ ปวส เบื้องหลังทุกแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จ เกิดจากกลยุทธ์ทางการตลาด เรียนรู้แนวคิดทางการตลาด พฤติกรรมผู้บริโภค และความสำคัญของการวิจัยตลาดในการวางแผนกลยุทธ์ สร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน สร้างภาพลักษณ์ที่ดี ลงมือทำจริง สร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง และขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน สาขาวิชาการจัดการสำนักงานดิจิทัล เปิดสอนในระดับ ปวช ปวส ในโลกที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลง การจัดการสำนักงานจึงไม่ใช่เรื่องเดิมๆอีกต่อไป เรามุ่งเน้นการสร้างบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานของสำนักงานยุคใหม่ ที่ไหนมีคน ที่ไหนมีงาน ที่นั่นมีการจัดการสำนักงานดิจิทัล สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก เปิดสอนในระดับ ปวช และ ปวส เรียนรู้หลักการพื้นฐานและแนวคิดที่สำคัญในธุรกิจค้าปลีกอย่างรอบด้าน ตั้งแต่กลยุทธ์ทางการตลาด การจัดการสินค้าคงคลังที่มีประสิทธิภาพ และการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า ไปจนถึงการบริหารการจัดการร้านค้าให้ประสบความสำเร็จ สัมผัสประสบการณ์จริงผ่านการศึกษาดูงานในสถานประกอบการชั้นนำ และประสบการณ์ตรงจากผู้เชี่ยวชาญในวงการธุรกิจค้าปลีก สาขาวิชาการออกแบบ เปิดสอนในระดับ ปวช ทุกสิ่งรอบตัวคือแรงบันดาลใจ สู่การสร้างสรรค์งานออกแบบที่ไร้ขีดจำกัด เรียนรู้การใช้โปรแกรมออกแบบ สร้างสรรค์งานออกแบบกราฟิก งานสิ่งพิมพ์ งานเว็บไซต์ งานออกแบบภายใน งานบรรจุภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ และอื่น ๆ อีกมากมาย เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของโลกยุคดิจิทัล ฝึกฝนทักษะการสื่อสารและนำเสนอแนวคิด สร้างสรรค์ผลงานที่เป็นคุณที่สาขาวิชาการออกแบบ สาขาวิชาดิจิทัลกราฟิก เปิดสอนในระดับ ปวช และ ปวส ต่อยอดสู่โลกแห่งการเคลื่อนไหว เรียนรู้เทคนิคการสร้างโมชั่นกราฟิกที่น่าสนใจ การทำแอนิเมชัน 2 มิติ เพื่อสร้างสรรค์งานวิดีโอ สื่อโฆษณา คอนเทนต์ การสร้างโมเดล 3 มิติ และเทคนิคการสร้าง Visual Effect เบื้องต้น เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในงานออกแบบต่างๆ เราพร้อมสนับสนุนทุกจินตนาการของคุณให้กลายเป็นจริง สาขาวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ เปิดสอนในระดับ ปวช และ ปวส โลกแห่งแฟชั่นไม่มีขีดจำกัด จุดประกายความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับงานแฟชั่น เรียนรู้การวาดภาพแฟชั่น การสร้างแพทเทิร์น การตัดเย็บอย่างประณีต และเข้าใจการออกแบบเสื้อผ้าเพื่อก้าวสู่โลกธุรกิจแฟชั่น เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นผู้ประกอบการในอนาคต สร้างสไตล์ที่เป็นคุณก้าวสู่โลกแห่งแฟชั่นอย่างมืออาชีพ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ เปิดสอนในระดับ ปวช และ ปวส ก้าวสู่การเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการอาหาร ลงมือปฏิบัติจริง สร้างสรรค์เมนูที่หลากหลาย การสร้างความเข้าใจในพื้นฐานสำคัญของการประกอบอาหารอย่างถูกสุขลักษณะ การเตรียมอาหารอย่างปลอดภัย ด้วยศาสตร์แห่งโภชนาการ เรียนรู้เกี่ยวกับสารอาหารและเทคนิคการปรุงอาหาร สร้างสรรค์รสชาติเพื่อสุขภาพที่ดี ก้าวสู่อาชีพในฝัน สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ เปิดสอนในระดับ ปวช และ ปวส สร้างสรรค์งานประดิษฐ์ เติมเต็มความสุข เรียนรู้ทักษะงานฝีมือต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวัน สร้างสรรค์บรรยากาศที่สวยงาม สร้างรายได้เสริม สร้างทักษะการทำงานเป็นทีม การแก้ปัญหา และการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต สาขาวิชาการโรงแรม เปิดสอนในระดับ ปวช และ ปวส เป็นมืออาชีพในอุตสาหกรรมการบริการระดับสากล เรียนรู้ขั้นตอนการปฏิบัติงานส่วนหน้า การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างมืออาชีพ การบริการอาหารและเครื่องดื่ม เรียนรู้มาตรฐานการทำความสะอาด การจัดเตรียมห้องพัก ฝึกปฏิบัติงานจริงในโรงแรมชั้นนำ เพื่อสั่งสมประสบการณ์ เรียนรู้การทำงานจริง และสร้างเครือข่ายในอุตสาหกรรมการบริการ สาขาวิชาการท่องเที่ยว เปิดสอนในระดับ ปวช และ ปวส สาขาวิชาไมซ์และอีเวนต์ เปิดสอนในระดับ ปวส ระบบทวิภาคี สู่โลกแห่งอุตสาหกรรมด้านบริการการเดินทาง พัฒนาทักษะการเป็นผู้นำการเดินทาง เรียนรู้เทคนิค การสื่อสาร การนำเสนอข้อมูล การเรียนรู้บริหารจัดการธุรกิจท่องเที่ยวอย่างครบวงจร พัฒนาความสามารถในการสื่อสารภาษาต่างประเทศ ที่ใช้ในการท่องเที่ยว เรียนรู้การทำงานจริง และสร้างเครือข่ายอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สาขาวิชาคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์ เปิดสอนในระดับ ปวช ปวส และระดับปริญญาตรี เริ่มต้นจากการสร้างความเข้าใจในหลักการพื้นฐานของการเขียนโปรแกรม เรียนรู้แนวคิดเชิงตรรกะ โครงสร้างข้อมูล และหลักการเขียนโปรแกรมที่เป็นระบบ เพื่อเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งในการพัฒนาซอฟต์แวร์ ลงมือปฏิบัติจริงด้วยภาษาโปรแกรมมิ่งหลากหลาย ฝึกฝนการแก้ปัญหาและสร้างสรรค์โปรแกรมตามโจทย์ที่ได้รับ พัฒนาเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งาน สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล เปิดสอนในระดับ ปวช ปวส และระดับปริญญาตรี สู่โลกธุรกิจยุคใหม่ ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี สร้างความเข้าใจในพื้นฐานสำคัญของธุรกิจ เรียนรู้แนวคิดและโมเดลธุรกิจออนไลน์ กลยุทธ์ทางการตลาด และภาพรวมของอุตสาหกรรมดิจิทัลในปัจจุบัน ก้าวทันเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ขับเคลื่อนด้วยธุรกิจ เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสำคัญที่ใช้ในยุคดิจิทัล เพื่อนำไปประยุกต์ใช้และสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่จะสร้างให้คุณเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงธุรกิจด้วยเทคโนโลยี แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ พื้นฐานความรู้สู่การพัฒนาที่รอบด้าน ทั้งการสื่อสาร การคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ การสังเกต การตั้งคำถาม การหาคำตอบอย่างมีเหตุผล ความเข้าใจความเป็นมาของสังคม การแก้ปัญหา การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การพัฒนาบุคลิกภาพ เติมเต็มความรู้ พัฒนาทักษะชีวิต เพื่อก้าวสู่อนาคตที่สดใส วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี พร้อมเปิดโอกาสให้คุณได้เรียนรู้สู่อนาคต สร้างเสริมประสบการณ์ และก้าวสู่ความสำเร็จในสายอาชีพไปด้วยกัน